ถ้ามองในส่วนของภาคประชาสังคมกับกระบวนการหนุนเสริมกระบวนการพูดคุย เราต้องยอมรับว่าเวลาเราพูดถึงการพูดคุยมันจะมีองค์ประกอบ3ส่วนที่สำคัญ เราเรียกส่วนที่เป็นภาค A กับ B ที่เขาคุยกัน ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เป็นภาคชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างสุดใช่ไหม เพราะฉะนั้นภาคประชาสังคมก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลาง บทบาทของภาคประชาสังคมเบื้องต้นก็คือต้องทำหน้าที่ในการไปเอาข้อมูล รับฟังความเห็นจากภาคประชาสังคม เพื่อนำสู่ ภาคของผู้เจรจาก็คือ A กับ B เพราะฉะนั้น กระบวนการที่สำคัญที่สุดของภาคประชาสังคมก็คือเราต้องทำให้คนเข้าใจว่าการพูดคุย หรือกระบวนการที่ใช้ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นทางออกอย่างสันติวิธี นะเป็นทางออกอย่างแบบสันติวิธี เพราะถ้าไม่มีการพูดคุยไม่มีอะไรต่างพวกนี้มันจะนำไปสู่ทางออกอีกรูปแบบหลายๆรูปแบบซึ่งเราไม่รู้แต่การพูดคุยคือทางออกของมันคือแบบสันติวิธีเพราะฉะนั้นบทบาทของเราก็ถึงต้องทำให้คนเข้าใจว่าการพูดคุยต้องดำเนินการ อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญก็คือภาคประชาสังคมหรือภาคชาวบ้านนี่ก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะนำข้อมูลหมายถึงว่านำเสนอข้อมูลผ่านภาคประชาสังคม เพื่อให้ภาคประชาสังคมส่งต่อกับ ผู้ที่เป็นคู่เจรจาอันนี้คือบทบาทที่สำคัญของภาคประชาสังคมในการหนุนเสริมกระบวนการสันติภาพครับ